<laughs> หาถ่ายทอดสดครั้งแรกท่านผู้ชม มาเก็บอันผักขะแยงเนาะ อยู่ท่งนา เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ อันนี้สิเอาไปปลูกนำเนาะ ผักขะแยงหอมๆ น้ำก็หลายๆ
ใส่หมกปลาลูกคอก
ใส่หมกปลาลูกคอก ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
หมกปลาซิวแหม คือสิแซ่บ
เออ อุ้ย นี่มีผักกันจองนำ เอาอีแม่มาปลูกติ นี่
เอามาปล่อยนี่
ฮะ
มันเกิดเองนะ
มันเกิดเองติ
เอาถุง เอาไปเหน็บไว้ข้าง
เอา อันนี้ของผู้ใด เขาบ่ได้เก็บอัน ใส่แล้วมัน แล้วไปเก็บอยู่ไสอีก เอาข้าวอันนี้คือโค้งล่ะ
ข้าวผสม
<laughs>
ข้าวอันนั้นนะนี่นะ
ฮะ
ข้าวที่แม่บ้าน
ข้าวอันหยังก็ข้าวอัน
มันเอามาผสมกันนะ ข้าวนาปังนะ
พูน เบิ่งบรรยากาศท่งนายามแลงเนาะ ข้าวปีนี้ก็งามอยู่เด้อ สิได้หลายกระสอบอยู่ <laughs> สิได้หลายกระสอบอยู่ มาหาผักขะแยงนำกันเด้อ ฮะ พุ้นเด้ พุ้นเด้ บ่อนอันหญ้าๆ พุ้นสิมีบ่ ลงไปลุ่มหัว
น้ำท่วมมันเบิดแล้ว
น้ำหลายโพดเนาะ น้ำหลายโพดมันก็สิหายากเลยนะยัง เขียดจะนา คนสวย แม่มีบ่ มีแมลงปอด้วย ฮะ ขี้ตมเยอะ แต่แม่ดำยังบ่ได้จักอันปะนี่ ฮะ อยู่พุ้นบ่ เดี๋ยวย่างลงไป
แม่ทำจะไปไหน
พุ้น ไปหายายพุ้น เห็นมาคันสิไปนำนะ
แล้วใครจะไปนา
เอาก็นี่เลยนาน่ะ
กลัวรองเท้าหนูเปียก
โอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอก เปียกก็ล้างเอาลูก นี่ไง ล้างในทุ่งนาเนี่ย น้ำเยอะแยะ กลัวอะไร อู้ กางเกงมันไม่เปียกหรอก เราไม่ลงมันก็ไม่เปียก นี่ผักขะแยง สวยๆ แม่นอยู่บ่อันนี้เนาะ บ่แม่นผักขะแยงเหรอ โอ้ย แม่น งามๆ นี่ ลกเอาไป <laughs> ลกเอาทั้งฮากเลยเนาะ สิเอาไปปลูกนำ เอาไปปลูกใส่กระถางไว้ นี่ละ ฮากสวยๆ เลย เอาใส่ถุง นี่ อันนี้มันเกิดอยู่คันนาพี่เนาะ บ่ได้เอาเสียมมานำเว้ย เกิด
คนอื่นเข้าไปไหนหมด
ใครไปไหนหมดลูก
มันจะแห้งเองตรงนี้
เดี๋ยวมันก็แห้งเองลูก
เดินไป
นี่ เกิดอยู่ตามคันนาเนาะ บ่ถ้าลง บ่ถ้าลงไฮ่นา ไฮ่นามันมีน้ำหลายโพด
แม่มาทางนี้เลย
นี่ลกเอาทั้งฮากเลยเด้เธอ เนี่ยมันเกิดอยู่คันนาพี่นะ เพิ่นถาง เพิ่นอันตัดหญ้าแล้วอัน มันเกิด เออ อันอ่อนๆ เลิกก็บ่ต้องลงตัว สวยๆ ทุ่งนาร่มรื่นมาก แต่เย็นดีเนาะท่านผู้ชม
เก็บหอยเก็บปูหอยขี้กระต่าย เอาตะกี้
บ้านเฮาเก็บหอยอันหยังก็หอยอัน
หอยหวาน หอย
หอยอัน บ่แม่น หอยอัน หอยหยัง หอยเชอรี่ เดี๋ยวนี้
หอยขี้กระต่ายนะ นาโคกนะ มาต้มแล้วมันหวานๆ นะ
สบายดี สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ <laughs> เรานำพาเก็บผักขะแยงยามมื้อแลงเนาะ มาชมทุ่งนา ชมทุ่งนาสวยๆ อะไรนะคะ ฮะ เป็นจั่งใดผักขะแยงผู้